นี่ครับเป็นระบบนวดนะครับนี่ใครไม่ชอบก็ถอดสายออกครับผมนี่เป็นระบบแบบเขาแถมฟังก์ชันพิเศษมาให้ครับโอ้โหคล้ายๆกับแบบไปนอนไอ้เขาโกนหนวดโกนเขาอยู่ตามร้านตัดผมเลย <laughs> ก็เปิดใช้งานโหมดสั่นได้ครับผมก็สั่น ให้เรากระตุ้นร่างกายเรานะ โอ้ยสบายจริงๆเลย เก้าอี้ทำงานเก้าอี้ผู้บริหาร ตัวใหม่เพิ่งสั่งมาเนี่ยอ๋อสวัสดีครับผมพอดีเพิ่งสั่งเก้าอี้ผู้บริหารเก้าอี้ทำงานตัวใหม่มาครับผมนี่เพิ่งประกอบเสร็จกิ๊กๆเดี๋ยวนี้เลยยังอุ่นๆอยู่เลยนะเนี่ย ผมนี่ก็เป็นคนหนึ่งครับที่เจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะจริงๆครับกับการสั่งเก้าอี้ลักษณะแบบนี้ทางออนไลน์ แต่ตอนนี้ผมก็สั่งทางออนไลน์มานะ นี่ครับผมแต่ต้องบอกเลยว่า ตรงปกเป๊ะๆเลยนะเพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้เป็นของแบรนด์คนไทยนำเข้ามาเองครับหลายๆท่านน่าจะคุ้นชื่อกันอยู่เหมือนกันนะครับเก้าอี้ Tiger Chair สำหรับตัวที่ผมสั่งมาตัวนี้เป็นรุ่น President ครับในซีรีส์นี้รู้สึกว่าเขาจะมีอยู่3รุ่นให้เลือกด้วยกันตัวนี้รุ่น President ครับนี่ดูดิ ต้องบอกเลยนะครับว่าตรงปกเป๊ะๆเลยแล้วก็ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เจ็บเยอะกับการสั่งเก้าอี้ลักษณะแบบนี้ทางออนไลน์ส่วนใหญ่จะค่อนข้างที่จะไม่ตรงปกนะหรือบางทีนะรูปปกรูปโฆษณาเอาเก้าอี้ตัวนึงเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะครับมาโฆษณาขายราคาพันกว่าบาทแต่ที่ส่งมาจริงๆไม่ใช่ตามนั้นเลยนะครับดูของเจ้านี้ครับผมนี่ดูดิ นี่ หมุนให้ดูเลย อ๋อ ส่วนวิธีการประกอบผมมี ลงคลิปไว้ให้อยู่เหมือนกันครับท่านใดกลัวประกอบไม่เป็นก็ไปดูคลิปนั้นก่อนได้นะ จริงๆแล้วก็มีคู่มือการประกอบให้ครับแต่ท่านไหนไม่สะดวกครับหรืออาจจะดูแล้วกลัวว่าจะประกอบตามรูปไม่สะดวกก็ดูตามคลิปผมได้เลยแต่ต้องบอกครับถูกใจถูกใจจริงๆครับผมตรงปกนี่ อ๋อแล้วเขาก็มีนี่ครับเป็นระบบนวดนะครับนี่ใครไม่ชอบก็ถอดสายออกครับผมนี่เป็นระบบแบบเขาแถมฟังก์ชันพิเศษมาให้ครับจริงๆว่ามันก็ไม่ได้นวดแรงเหมือนเครื่อง20,000เก้าอี้20,000 30,000นะครับผมแต่ก็สามารถเป็นแบบประมาณว่าถ้าผมลองใช้งานดูนะเป็นระบบเหมือนสั่นให้เราพอแบบหายง่วงอะไรประมาณนี้ครับนี่เป็นฟังก์ชันเสริมพิเศษมาให้ครับสายนี้ก็ยาวประมาณสักเมตรเศษได้โดยประมาณนะก็เสียบเข้ากับช่อง USB ได้เลยนะเปิดสีเขียวทำงานนะครับแล้วก็กดสีแดงเนี่ยเปลี่ยนโหมดนะมีสักประมาณ 3-4 โหมดนี่แหละครับในการสั่นชอบจริงๆครับผม ตรงปกด้วยตรงปกเป๊ะๆเลย แล้วก็ล้อเขานี่มี5แกนครับแกนล้อเขามี5แกนเดียว ผมสูง168ตีสัก170เลขกลมๆ หนัก100โลนะครับอันนี้คือปรับขึ้นสูงสุดแล้วปรับขึ้นสูงสุดนะครับผมนี่ อ่ะนั่งทำงานแบบนี้สังเกตที่เท้าผมนะครับ นี่สูงดีอยู่เหมือนกันนะ แตะพื้นได้แค่ปลายเท้านะครับส้นเท้าลงไม่ถึงพื้นเลย <laughs> แต่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ครับจะค่อยๆปรับทีละนิดทีละนิดก็ได้หรือกดทีเดียวปรับลงไปเลยก็ได้เอาปรับทีละนิดก็ได้ผม แบบนี้หรือปรับทีเดียวปื๊ดลงไปอ่ะถ้าปรับลงสุดเท้าผมก็จะอยู่อย่างนี้นะผมแตะพื้นได้ขออภัยนะขออภัยแตะพื้นได้อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยก็สามารถนั่งทำงานได้เลยแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็สังเกตนะครับพนักพิงเขาไม่ได้เป็นหลังตรงนะยังมีองศาในการเอียงให้เราผ่อนคลายได้เวลาที่เราทำงานนะครับแล้วก็รับหัวได้ด้วยครับนี่รับหัวผมเลยนี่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 เห็นไหมนี่ เวลาที่พิงไปแบบนี้รับกับหัวเราได้เลย สำหรับรุ่นนี้นะรุ่น President และเท่านั้นยังไม่พอทำงานมาไม่เมื่อยอยากจะเอนผ่อนคลายหน่อยครับผมอ่ะนี่เลื่อนออกมาครับผม เลื่อนออกมาตรงนี้แล้วเราก็เนี่ยครับผมครับนี่เป็นตัว วางขานะครับแล้วก็ยกตัวนี้ปลดล็อกปลดล็อกพนักพิงครับเอนครับเอนเอนเอนขออภัยนะขออภัยขออภัยนะผมเอนให้ดูหน่อยเนี่ย โอ้โหคล้ายๆกับแบบไปนอนไอ้เขาโกนหนวดโกนเขาอยู่ตามร้านตัดผมเลย <laughs> สำหรับสุภาพบุรุษผู้ชายหลายๆท่านน่าจะคุ้นเคยกับเดียวผมเนี่ยนี่อย่างเงี้ยนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนให้ดูนิดนึงนะขออภัยเนี่ยผมนี่แบบนี้เลย นะ โอ้โห นี่ครับ หรือบางท่านนะเอนนอนแบบนี้ก็เปิดใช้งานโหมดสั่นได้ครับผมเขาก็สั่น ให้เรากระตุ้นร่างกายเรานะ <laughs> เอาจริงๆนะรู้สึกชอบจริงๆถูกใจครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ตรงปกแบบเป๊ะๆเลยอ๋อเขามีให้เลือกนะสีดำกับสีน้ำตาลตัวที่ผมสั่งนี้เป็นตัวสีดำเลยนี่ครับผมน้ำหนัก100 โลครับน้อย โอ้โหฟินจริงๆเวลาที่เราลุกขึ้นมาเขาก็จะ ปรับขึ้นมา ให้เองอัตโนมัติครับแล้วเราพอขึ้นมาสุดแล้วเราก็เอาตัวล็อกนี่ลงไว้ นี่แค่นี้เองครับผมแล้วก็เลื่อนตรงนี้เก็บเข้าไปครับผม เอาลืมขออภัยครับตัวนี้ก่อน เลื่อนเข้าไปครับเรานั่งทำงานต่อได้เลยครับผมบ่ายๆมาง่วงๆครับกาแฟสักแก้วหนึ่งเปิดระบบสั่นปื๊ดกระตุ้นให้เราหายง่วงนะ <laughs> ชอบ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 เก้าอี้ตัวนี้การมองการหมุนเขาโอ้โหดูดิ เริ่มดีจังเลยอ่ะ โอ้ <laughs> รอเลยนี่ครับผมนะฐานมั่นคงครับอย่างที่บอกเลย ฐานล้อเขาเนี่ยครับผมเป็นแบบ5แฉกนะครับผม แล้วก็วัสดุที่เขาเลือกใช้ครับถือว่าใช้วัสดุเกรดค่อนข้างดีใช้ได้เลยสมราคาเขานี่ดูดิเนี่ย หนาเนี่ยผมนุ่มอ่ะ นี่พนักพิงครับ นี่ดูดิ นี่ โอ้ นี่ครับผม นุ่มดีนี่พนักวางแขนโอ้โหในราคาแค่หลักพันต้นๆเท่านั้นแต่ได้ของตรงปกครับนี่ผมแนะนำเลยครับเก้าอี้ Tiger Chair รุ่น President นะครับโช้คเขาก็ทำงานได้ดีดีนะผม โอ้โหงั้นขอตัวผมไป ทำงานก่อนครับผม ครับสวัสดีครับผม โอ้สูงไปปรับลงหน่อย